ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปแจกอาหารคนไร้บ้านค่ะ หรือพวกที่
ได้ได้ได้
ไม่มีกำลังซื้ออาหารนะคะ
ไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยตรงตรงถังเลยตรงถังเลย
เราผ่าน
โอเคโอเค
ผ่าน ผ่านตรงไหนคือเราเจอคนเราก็จะแวะเลยค่ะอันนี้เราเป็นข้าวกล่องเมนูอะไรนะเมนูอะไร
กะเพราไก่
กะเพราไก่กี่กล่องคะ
หกร้อยแต่ในรถมีสี่ร้อย
ทั้งหมดที่เราทำมาคือหกร้อยกล่องนะคะ
อยู่ป่ะพี่อยู่ป่ะ อยู่ไหม อย่างอย่างพี่ตรงยาวไปเลยพี่ตรงยาวไปเลย
แบ่งเข้ากรุงเทพไปสองร้อยกล่องแล้ว แล้วส่วนสี่ร้อยกล่องที่เราเอามาแจกนี่คือ
เขาบอกว่าเลยเลยไมอามี่ไปอ่ะ
แจกในสมุทรปราการนะคะ
อิสลามทานได้ครับเพราะว่าอิสลามเป็นคนปรุงอันนี้เรื่องจริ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 งไก่ไก่มาจากโรงงานอิสลามเลยครับ
พวกเรามาจากกลุ่มอะไรคะ
เฮดดีสมุทรปราการครับ
เจ๊
อันนี้นายกสมาคมแม่บ้านเลย
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะคะ อันนี้อันนี้เป็นเน็ตไอดอลไปแล้วค่ะ
โปรโมทโปรโมทช่องอะไรโปรโมทช่องหน่อย
โปรโมทช่องเร็วเอาฝากช่องเลย
ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องน้องแพรดีดูคติค่ะ
นี่ก็คือชุมชนนะคะ
ไม่น่าจะมี
คือแม้ที่เราทำมาแจกชาวบ้านนะคะนี่ค่ะข้าวกล่องนี่นะคะชุมชนที่เราเข้าไปช่วยเหลือนะคะนี่นะคะกำลังช่วยกันทยอยเอากับข้าวลงนะคะ
ไม่มีบูดไม่มีหกครับเพราะเราใส่สารกันบูดมาเรียบร้อย
นี่นะคะเรากำลังจะเข้าไปจ่ายแจกกับข้าวที่เราทำมานะคะชุมชนเขารถไม่สามารถเข้าได้นะคะนี่นะคะเราก็เดินจริงๆเดินจริงๆร้อนจริงๆนี่คือคนที่เขารอนะคะเยอะจริงๆ
เดี๋ยวก่อนคนไหนสูงอายุมาทางนี้มาตรงดำก่อนได้ก่อนเจ็ดสิบขึ้นไปมาทางนี้
น่าสงสารมากที่เขาอยู่คือแบบเสาแบบตรงนั้นคือจะไปแล้วค่ะนี่นะคะข้างหลังก็กำลังแจกข้าวกับน้ำนะคะแล้วก็ขนมปังค่ะ
ไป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  กลับแล้วครับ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 
กลับแล้วนะคะ อ้าวตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นกับ ไปกับชุมชน ชุมชนวัดสิบสอง แจกข้าวกล่องไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะคะ ให้คนมีอายุได้มีข้าวกินนะคะแล้วก็แจกแอลกอฮอล์ด้วย ขอบคุณนะคะ กลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กี่คันรถก็ไม่พอว่ะ
นี่นะคะ ก็คือความเปียกของเราที่เราลงไปเมื่อกี้นะคะ
เขา
ไงบ้างคะเยอะไหม
เยอะ
ค่ะ คนเยอะมาก
ตอนนี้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 
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
คนผมว่าเกินร้อยอ่ะ คนเกินร้อยแน่นอน มีทั้ง มีทุกเลเวลมีทุกเลเวลครับ ตั้งแต่สามขวบห้าขวบแปดสิบกว่าเดินไหวเดินไม่ไหวมีหมดครับ
เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหม
สนุกครับไม่แพ้ไปไหนอ่ะ
สถานีต่อไปที่เราจะไปแจกนะคะก็คือบางปลาค่ะ
มีมีอีกประมาณ เป็นร้อยอ่ะมีมีหลายสิบอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้
นี่ก็ยังมีอยู่อ
คีรับครับครับครับ
ก อ่ะเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้นะคะก็
ชุมชน
แต่ถ้าเราไม่มาด้วยตัวเองเราจะไม่รู้เลยนะว่าการจัดระเบียบเป็นยังไงจัดได้ไหมใครจะมาให้ความร่วมมือมึงหรือเปล่า
คือ แออัดมากคนเยอะมากแล้วก็แบบ คือเราไม่สามารถจัดระเบียบผู้คนได้เลย เพราะว่าคนเยอะจริง
นะ
ๆ เยอะมากแบบ
เรื่องจริงเลย
แน่นมากแล้วซอยก็แบบเป็นที่แคบอะทุกคนเป็นแค่นี้ แล้วคนก็คือต่อแถวกันเยอะมุงกันเยอะมาก แล้วก็แบบแจกกันไปเรียบร้อยแล้วก็คือร้อนและเหนื่อย
ไม่ง่ายๆด้วยไม่ไม่ไม่ต้องมาแจกของหรอก
กี่กล่องนะกี่กล่อง
ประมาณสองร้อย
แม่งเอาทองไปขายเยาวราชกันมันไม่เป็นเว้นระยะเลยเฮีย
นี่เรากำลังจะไปแจกต่อค่ะทุกคน
ตอนแรกตั้งไว้แค่ร้อยห้าสิบ
ใช่
พอไปเจอคนเราต้องเลย
คนเยอะจริง
ลงมาไปสองร้อยเลยค่ะ
ๆแบบเยอะมากๆ
โอเค ไปดูชุมชนต่อไปเลย ตอนนี้
ซอยบ้านคุณไม่ใช่เหรอคุณบอกซอยยี่สิบสี่
เราก็กำลังจะไปบริจาค
ของคุณยี่สิบสองเหรอ
ข้าวและน้ำแล้วก็ขนมปัง
ตอนเนี่ยผมกำลังไปซอยยี่สิบสี่อ่ะมาเจอกันหน่อยวะล่ะ
แล้วก็แอลกอฮอล์
แต่แต่ยังไม่ถึงนะ
นะคะแล้วก็แม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมกลับรถบางปลาแล้วผมโทรหาคุณก็ได้คุณขี่มอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียว
ส ให้กับ ชุมชนบางปลานะคะหรือเทศบาลบางปลาค่ะตรงข้ามกับตลาดเรือบินแถวบางพลีนะคะ
โอเคโอเครอ มันบอกว่าลึกๆหน่อยเป็นชุมชนนะมันพูดเงี้ย
เดี๋ยวเราไปดูว่า ชุมชนเขา เป็นยังไงกัน
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะ
ไปดูกันเล ค่ะ ถึงที่แล้วค่ะ เทศบาลบางปลานะคะ
เอาไปสิบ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 
นี่นะคะ มากับฮาร์เลย์หนึ่งคัน เป็นไงบ้างคะ
ร้อนมากครับ
ใครใช้ขับฮาร์เลย์มาคะ เนี่ยค่ะ เอามาให้ตามบ้านนะคะ ค่ะ กินให้หมดนะ นี่ค่ะ ระหว่างทางจะกลับจากบางปลาเราก็ได้ผ่านบ้านคนนะคะ เราก็มีข้าวเหลืออยู่ แล้วก็เลยแวะแจกเลยค่ะ ค่ะ น่าจะประมาณสิบชุดได้นะคะ ค่ะ ชุมชนนะคะ นี่เป็นแคมป์คนงานนะคะ
เอาพี่ทำบุญหน่อยร้อนก็ร้อนไปสิเดี๋ยว
เป็นแคมป์คนงานนะคะ ที่เราผ่านกัน ระหว่างทางค่ะ ค่ะ เราก็กำลังปักจะไปแจก แคมป์คนงานนะคะ นี่คือที่เขาอยู่กันนะคะ เป็นสังกะสีเลย กลางวันอย่างนี้ก็น่าจะร้อนมากๆ กลัวหมานะคะ เราเข้าไปถ่ายได้ไม่เราซูมเอาแล้วกันค่ะ โอ้ย bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อย แล้ว bye bye กล้องหน่อย <laughs> กินให้หมดนะ ค่ะ อย่าหลับนะว่ามาแจกข้าว ห้ามหลับนะ
ไม่หลับก็ไม่หลับ แต่หมดสภาพแล้วตอนนี้
แวะปั๊มอีกนะคะ ในซอยมังกรค่ะ แจกข้าวต่อค่ะ กินให้หมดนะ เอาอีกไหม พอแล้ว แจกหน้าวัดแพรกษานะคะ ให้ซาเล้งนะคะ ค่ะ
อยู่เยอะไหมคนอยู่เยอะไหม อ่าเรียกมาเลยเรียกมาเลยเรียกมาเลยสอสอมาแจกตังค์แล้วเรียกมาเลย ลงมาดิลงมาดิรออะไรอ่ะ
อุ้ยหมูหลายตัวเลยอ่ะ มีหมูด้วย
ขายให้ที่ไหนเลย ครับครับครับ ครับครับ
ตอนนี้เราอยู่แบบเป็น ที่ที่แบบบ่อขยะเลยเว้ย แล้วเขาก็มีสร้างบ้านกันอยู่ตรงนี้ ข้างหลัง อยู่กันหลายคนเลยน่าสงสารมาก
ใช่ไหมครับ
ร่ำให้รวยเยอะๆนะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
ครับครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมีข้าวกับน้ำครับ ไม่อยู่ไม่อยู่ออกมาข้างนอก
เอาทำไมเหนื่อยพุงไม่เห็นยุบเลยอะคะ
โอ้โห